วันนี้วันที่ 1 เดือน 7 ปี 2022 นี่เราเดินทางมาถึง นับจาก วันนี้ไปอีก 19 วัน เดี๋ยวเราจะไปบริจาคเลือดกัน ไม่รู้ว่า จะทำน้ำหนักลงไปเท่าไหร่ แต่เชื่อว่า ผลเลือดอะไรต่างๆน่าจะออกมาดี วันนี้ชิลมาก เดินอย่างเดียวเลยแทบไม่ได้วิ่งเลย อยากออกเบาๆเพราะว่า จากเดือนที่แล้วเราใส่กันเต็มที่เลย พอมา ตอนนี้เหลือ 20 วัน เดินอย่างเดียวส่วนใหญ่จะ อยู่บนลู่ประมาณ300แคลหรือประมาณสัก1 ชั่วโมง เบาๆ ที่เหลือเดี๋ยวไป cardio กันอาจจะไป lean หน้าท้องหรือไม่ก็ ยก weight ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะแต่แบบ ทำบ้าง ฉวยโอกาสที่มันยังมีไขมันอยู่เดี๋ยวมันละลายไปหมดแล้วมันจะทำกล้ามเนื้อไม่ได้แล้ว โอเคอันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับบริหารหน้าท้องนะครับ ก็จะมี น้ำหนักให้เลือกเดี๋ยวเราเลือกเบาๆก่อนนะ ไม่ต้องไปเลือกเยอะเลือกเบาๆสัก15 โลพอ15 โลนี้ก็ ขี้แตกเลย เครื่องมันก็จะเล่นอย่างนี้นะครับจับ อันนี้มามีเครื่อง นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ดูจากมวลกล้ามเนื้อเราแล้วนะ หนุ่มยังเหลือแฟตนะครับบริเวณนี้เนี่ยแฟตนะครับ นี่ครับตรงนี้ชัดเลยนะ ชัดเลยตรงนี้เป็นแฟตนะประมาณสัก2 กิโลได้เห็นไหม เนี่ย นี่คือปริมาณแฟตที่เราจะเอาออกนะประมาณ2 กิโลตรงเนี้ยปัญหาเลยเราต้องใช้เวลาด้วยเพราะว่าโหมไม่ได้โหมจะบาดเจ็บ เล่นหน้าท้องเนี่ยต้องใช้เวลา แต่เราจะพยายาม